สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
Sponsored by EA.
กลับมาพบกับลินเดเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับพุดดิ้งแล้วก็
หาดิฉันเองไงคะพวกเธอนี่ปรบมือกันค่ะ แล้วรินบอกพาเรามาทำอะไรแถวนี้เหรอคะเนี่ย
ก็อันนี้ลินจะพามาดูบ้านญี่ปุ่น
อ๋อยเดี๋ยวขอเดินไปดูหน่อยนะคะขอเดินไปดูรอบบ้านหน่อยนะคะพวกเธอ อุ้ย ฉันเดินมาหน้ากระจกแหละค่ะพวกเธอเพราะฉันมั่นใจว่าฉันน่ะสวยที่สุดในปัตตภีนะคะฉันสวยกว่านางคนนี้อีกเยอะเลยนะคะคุณพวกเธอนี่
เจพูดคนเดียวเหรอคะเนี่ย
อ๋อใช่ปกติฉันก็พูดคนเดียวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะค่ะพวกเธอ
อ้าวเจมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อากาศมันหนาวก็เลยมาอุ่นตัวนิดหน่อยนะคะพวกเธอเราควรจะออกไปข้างนอกกันได้แล้วนะคะ
โอเค โอเคเราจะไป <laughs>
อืม
เดินชมสวนไผ่กันนะคะ
เขียวกลืนไปกับไผ่เลยนะคะดิฉันเนี่ย
จริง
<laughs> โอ้ยวันนี้เราเป็นนักเรียนญี่ปุ่นกันเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ดูเจ๊สิคะถักเปียด้วยน่ารักอ่ะ
โอ้ เหมาะเลยอ่ะลีนเคยดูมาจูออนน่ะผีดุนะเคยดูไหมไม่แต่ไม่ได้เป็นผีนะเป็นน้องนักเรียนที่เข้าไปในบ้านผีแล้วโดนผีหลอก
เหมือนเลย เราต้องไปตรงไหนเนี่ย
อุ้ยผู้ชายโทรหาเห็นนะนะเมื่อกี้เนี้ย
เจ๊รอด้วยสิ
ไม่ล่ะคะ ไม่ออกกำลังกายออกกำลังกายบ้างนะเธอน่ะนี่ค่ะพวกเธอ ตรงนี้นะคะ
เฮ้ย
อ๋อ ตาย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 ตรงนี้นะคะพวกเธอตรงนี้นะคะนี่ค่ะลินเราพูดตรงๆเลยนะเราเคยมาเดินกับผู้ชายครั้งหนึ่งไว้แถวเนี้ย
เจ๊ฉุดเข้ามาเหรอ
ไม่ได้โฉดเข้ามากับเราด้วยความแบบว่าความสวยของเราไงดึงดูดเขาให้มาเดินด้วยกัน
อ๋อ
แล้วเป็นไงคะอากาศแจ่มใสไหมคะ
ก็ดีนะคะเนี่ย เอ๊ะ
อืมอะไรมองอะไรน่ะ
กลิ่นอะไรอ่ะ
ไม่มีหรอกกินอะไรเธอคิดไปเองหรือเปล่าระวังตายนะคะระวังตายนะคะ
หนาวเฉยเลย
เหมือนกันไม่เป็นไรหรอกอย่าไปคิดมากเลยลินเนี่ยแหละมันอยู่ญี่ปุ่นมันต้องโดนอากาศหนาวๆอย่างงี้ไงโดนอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยมันแบบอุ้ยผิวฉันเปลี่ยน
อืม โอ้ ยเจ๊
ขาวแล้วจะขาวแล้วฉันไม่เขียวแล้วดีเลยไม่ต้องฉีดกลูต้าเลยนะครับพวกเธอ <laughs> อร่อย อร่อยใช่โอ้ยหนาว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 มากเลยกันหนาวค่ะ
เฮ้ยเจ๊เคยเจอหรือยังคะคนเนี้ย
คนนี้เหรอคนนี้ไม่เคยเจอนะจะเป็นคนพื้นที่นะ
อ๋อ คนพื้นที่
ใช่ค่ะ ไงคะพี่อุ้ย
อุ้ยทำไมปากแดงจังเลยอ่ะ
อ๋อหนูซื้อลิปสติกมาทานะคะหนูซื้อมาจากเจ๊ <laughs> เจ๊เล็กนะคะหรือเปล่าคะลิน
เจ๊ช่วยด้วย
ลินแข่งตายไปแล้วจะไปอยู่แล้วก็จะกระโดดเลยนะคะ
ช่วยด้วย แล้วใครจะอ้อนมาล่ะ
เอาผู้ชายเข้าตระกูลมาก่อนละให้มันขอ
โอเค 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 ผมเข้าครอบครัว ผู้ชายเราขอชีวิตเร็ว
มันแต่เสียงอยู่น้ำแข็งมันยังทำพิธีให้คนเดินอยู่ อ้าวเดี๋ยวในจังหวะที่พวกกูตาย ไอ้นี่มันยังมีอารมณ์นอนดูดาวอีกเหรอ ตาค้างเลยกับคนเธอ <laughs>
โอ้
ได้มีแน่นอนแค่แบบนี้ <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะเดี๋ยวพอเราเป็นผีใช่ไหมแล้วใครสักคนนะไปซื้ออาหารทิพย์มาแล้วเราสองคนก็กินแล้วกลับเป็นคน นรกจะรับฉันไปไหมเนี่ย
เจ๊เราเจออะไรเนี่ย
อุ้ยอันนั้นมันเป็นผีแน่ๆเลยนะคะ
หรือว่าเราสองคนน่ะ
น่าจะเป็นเพื่อนวิญญาณมารับนะเอ้ยมีความสุขจังเลยได้กลับมาเกิดใหม่นะคะ
เอ้ยกลับมาเกิดใหม่แล้วอ่ะ
เออ ไล่ไอ้ผู้ชายนี่ออกไปไม่มีความหมายและออกตระกูลไป
ออกไปเลยออกไปเลยอ้าวทักทายเหมือนไม่เคยเจอกันอ้าวว่าไงคะ
เออ กลับมาแล้วล่ะคะโอ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับเราเหรอคะแต่เนี่ยกลับมาเนี่ยรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวมากเลยอยากไปแช่ออนเซ็นจังเลยนะคะลิน อากาศน่าจะหนาวนะเราจะไม่เปลี่ยนชุดอีกเหรอ
ไม่เป็นไรเราเดินเข้าไปข้างในแล้วเจ๊
ดีค่ะเราเปลี่ยนชุดกันก่อนไหมคะ
นี่
อ่า
ว้าย
นี่เอ้ยนี่ชุดลงออนเซ็นเหรอเนี่ย
ใช่
อุ้ยเธอไปหาโลมาจากไหนส่งมาให้ฉันหน่อยสิฉันชอบ
เซ็กซี่ไปนะคะ
เออดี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 เหมือนพวกการ์ตูนมาเวลเลยอะชุดอย่างเงี้ยก็เป็นบ่อรวมเหรอ
บ่อรวม
ไม่ได้แยกบ่อ
ทำไมเธอคนนี้ถึงโอ้ยแซ่บขนาดนี้ล่ะเนี่ย
อุ้ยกลับมาเกินมากค่ะคุณยายคุณยายก็ยังแซ่บอยู่นะคะเนี่ยหน้ายังสาวอยู่เลยนะคะเนี่ย
โอ้ โอ้แต่ยายนะรอยตีนกาเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดแล้วอ่ะ
เออ
ดูเธอสิหน้านี่คือสวยจ้า
คุณยายนี่ตาถึงนะคะเนี่ยมาชมหนูเนี่ย
โอ้
ตาถึงมากเลยค่ะเขินจังเลยนะคะ เป็นแวมไพร์เหรอมีเขี้ยวด้วยอ่ะ
ไม่ได้เป็นแวมไพร์แต่ว่าแบบเหล่าเขี้ยวมาน่ารักไงคนมีเขี้ยวก็เลยแบบ
อ๋อ อ๋อ
เหล่ามาด้วย
อ๋อค่ะนี่แต่เธอรู้ใช่ไหมว่าเวลาลงออนเซ็นนะเขาไม่ควรลงเกินแบบครึ่งชั่วโมงเว้ยไม่งั้นตับเราก็พังสิคะมันร้อนนะคะ
เจ๊จะไม่ทักผู้ชายได้ยังไงโหมีเซลฟงเซลฟี่ด้วยเนี่ย
อืมตายแล้วเราเป็นคนใสๆนะให้เราไปทักผู้ชายก่อนเลยเหรออุ้ยเมื่อกี้ถือ iPhone หรือเปล่านะเห็นแวบๆฉกได้ไหมอะ
ใช่ iPhone
<laughs> อายอายนั่งด้วยนะคะพี่ คุณพี่คุณพี่คุณพี่เห็นโปรโมทหนังมาเวลเรื่องใหม่ไหมคะชีฮักนะคะนั่นแหละค่ะหนูแสดงเองนะเดินหนีกูเลยว้าย
เราแช่กันนานมากแล้วนะเราจะตายหรือเปล่าเนี่ย
เออ เราควรขึ้นได้แล้วนะไม่งั้นแบบว่าเดี๋ยวข้างในสุกกันพอดีนะคะ
โอ้
ปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
พี่เอลซ่า
เออเรากำลังทำโอลาฟกันอยู่อุ้ยน่าไปโหลดชุด Frozen มาใส่นะจะได้เป็นเอลซ่าแอนนาโถทำไมโอลาฟตัวใหญ่จังเลยล่ะคะ
มาแล้ว ตัวใหญ่มากเอ้ย
เติมหน้าจะโอ้ว้าย โอลาฟเวอร์ชันไหนคะเนี่ย เคยมาแบบว่าพอเราจะนอนปุ๊บอะมันก็ท้องร้องขึ้นมาทันทีมันเลยต้องลุกมาหาอะไรกินก่อน
อือหือ
ปกติอยู่บ้านก็ทำให้ลูกกิน
เจ๊ทำอะไรนะ
<laughs> ไม่กินหรอลองกินดูอร่อยมีวิตามินเมื่อกี้
อย่าเลยดีกว่าเกรงใจอ่ะเจ๊หิวให้เจ๊กินเถอะ
มากินหรอ อ่ะงั้นเดี๋ยวฉันกินเองก็ได้นี่กินให้ดูเลย อร่อยจังเลย
กินได้จริงๆใช่ไหมน่ะ
กินได้ใครๆก็กินกันทั้งนั้นแหละสลัดนะ สลัดขี้หูน้องคริส <laughs> อร่อยจะตาย
อ้าววันคริสต์มาส
ตรงจังหวะพอดีเลยไม่ได้สกีวันคริสต์มาสนะคะเนี่ยชอบกินไข่ดาวมากเลยนะรู้ไหมชีวิตจริงอ่ะ
สุกหรือไม่สุกไข่แดงอ่ะ
กินได้หมดเลยแต่ชอบแบบไม่สุกมากกว่า
โอ้ยเหมือนกันเลย
ชีวิตที่ขาดไข่ดาวไม่ได้เลยนะไปกินกะเพราก็ต้องสั่งไข่ดาว
อ้าวเจ๊ไปไหนแล้ว
ฉันต้องอุ่นตัวเองไว้ไม่งั้นเดี๋ยวแข็งตายเหมือนรอบแรกอีกว้าย ไม่ได้พูดเลย ไม่ได้พูดเรื่องตายเลย จะไฟไหม้ช่วยด้วย ช่วยด้วย วาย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 ไม่น่าพูดเรื่องตายเลยฉัน ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะโอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย ตัวเหม็นไหม้หมดเลยอ่ะ
เกือบตายแล้วไหมล่ะ
โอ้ยไปอาบน้ำก่อน
เจ๊ดูสิเจ๊ต้องชอบแน่ๆ
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ เอากระดิ่งเรียกเราเหรอ
ใช่เรียกใครมากิน
เลี้ยงนะคะ
ไม่ได้ถูสบู่เหรอ
ถูแล้วนะมันเป็นคราบฝังลึกนะต้องเอาสเตย์คลีนขัด เอานี่แต่เราไม่มีทักษะสกีเราจะเล่นกันได้เหรอคะ
เดี๋ยวเราเล่นแบบลานฝึกหัดก่อน
ชอบหิมะขาวโพลนแบบนี้มากเลยอ่ะเห็นแล้วแบบมันสบายตา มากลัวไหมคะนึกซะว่าเล่นที่ดรีมเวิลด์แล้วกันนะคะ
โอเคค่ะว้า
เสียวจังเลยแกพวกเธอ
ตามไม่ทันเลย โอ้ย
อายเขาไม่ได้อีสองคนนั้นเดินมาอุ้ยอีพวกนี้ปัญญาอ่อนจังเลยนะเธอ ดูมองงี้ก็ดูหวาดเสียวดีนะ
โอ้ย
ไหลแล้วไปแล้วผมเธอนี่เซ็ตมาดีมากเลยนิ่งมากเลยยะ
เจ๊จะเยี่ยวราดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยไม่หรอกเดี๋ยวเรากั้นไว้อย่าลงไปฉี่ข้างล่างละกันขมิบไปอยู่เนี่ย โอเค อุ้ย เฮ้ย เป็นไงล่ะป้าแต่ฉันเก่งไหมล่ะยะ อุ้ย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 
โอ้
เหิน
ย
เป็นไงล่ะป้าเธอจะเล่นเก่งไหมล่ะ
เจ๊ไปแอบฝึกมาจากไหน
ปกติก็เวลาบินไปเกาหลีก็มีหนุ่มโอป้าคอยฝึกให้ตลอดล่ะค่ะ
โอ้ยว้าย
ตายหาแล้วกูไม่ได้โมเขาไปเลยโอ้โหเจ็บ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 โอ้ย
เจ๊นี่ทำไมเราไม่แต่งชุดแบบนี้ล่ะซันตี
โอ้ดูสิ
้
ดูสินางมาแป๊บเดียวนางแย่งซีนเราเลยปล่อยให้ตัวประกอบแย่งซีนเลยนะโอ้ย
โอ้ย
ใส่จะเต็มเลยเห็นไหมน่า
จริงซันตี้สีชมพูด้วย
นี่ นี่ฉันว่านางแล้วต้องไปประตูน้ำแล้วซื้อเหมามาแบบหลายๆตัวแล้วซื้อใช้ด้วยกัน
โอเคค่ะ เจคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้รู้สึกแบบยังไงบ้างที่ได้มาแบบเจอกับลินแล้วก็พุดดิ้ง
ก็รู้สึกแปลกๆดีนะคะก็สนุกสนานดีนะคะพวกเธอไม่นึกเลยนะคะว่าเราจะต้องถึงขั้นตายนะคะ
ตายเฉยเลยอ่ะ
ใช่ค่ะอืม
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้เจชาคริสนะคะ ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ค่ะก็มาติดตามชมชีวิตของดิฉันได้นะคะในเพจ RogerFilmsstudio นะคะยังคง stream อยู่เรื่อยๆนะคะทุกวันนะคะพวกเธอ
บอกเลยว่าแซ่บมากทุกคน
เออใช่ค่ะแต่ว่าเด็กก็ไม่ต้องเข้ามาเยอะนะคะเอาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เข้ามาพอนะคะ
เพราะว่าแบบ 18 มากแม่
<laughs>
อย่าเพิ่งปิดคลิปทุกคน วันนี้ก็มีกิจกรรมมาให้เพื่อนๆได้ร่วมเล่นสนุกกันอีกแล้วค่ะ ครั้งนี้เราจะมาสร้างมีมกันค่ะทุกคน ก็เงื่อนไขในการเข้าร่วมนะคะ โพสต์ภาพมีมนะคะ หรือว่าภาพ GIF ที่ตัวเองสร้างนะคะใน Theme Live the Sim Life Meme นะคะ โพสต์ลง Facebook หรือว่า IG นะคะของตัวเอง แล้วก็ตั้งเป็นสาธารณะนะคะ หรือถ้าใครอยู่ในกลุ่ม The Sims 4 Thailand Community เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ ใต้กิจกรรมที่พี่รินแปะภาพไว้นะคะ เชื่อว่าทุกคนเวลาเล่นซิมเนี่ยจะต้องเจอแบบเหตุการณ์ตลกๆฮาๆหรือแบบเจอบั๊กของเกมอ่ะ ก็สามารถนำรูปพวกนั้นนะคะมาโพสต์ลงได้เลย เหมือนกับที่พี่รินเล่นกับพี่เต้โรเจอร์ฟิล์มนะคะ <laughs> แบบนี้เลยเห็นไหมได้หลายช็อตเลยเนี่ย ก็สำหรับนะคะผู้โชคดีทั้ง 27 ท่านนะคะ จะได้รับ The Sims 4 ภาคเสริม Snowy Escape Jungle Adventure Outdoor Spa Day ค่ะ ได้ไปคนละ 4 แพ็คเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีผลงานยอดเยี่ยมที่สุดตรงใจกับพี่รินที่สุดนะคะจำนวน 3 คนจะได้รับเสื้อฮู้ด The Sims 4 ค่ะ ตามรูปนี้เลย พี่รินเองก็แอบขอมาด้วยนะ <laughs> มาใส่ถ่ายรูปกัน โอเค แล้วอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะคะทุกคน